สวัสดีครับผมกับผมONiARMนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิปนะครับ ของ Anime Weapons โดยที่คลิปนี้นะครับ จะบอกจุด Secret ทั้งหมดทั้ง4 map ของตัวแบบนี้เลยนะครับ ในตัว Index จะมีบอกอยู่นะครับว่าตัวละครที่เราจะต้องไปตีเนี่ย มันจะมี Secret อยู่ในแต่ละด่านนะ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการหามาหมดแล้วทั้ง 4 จุดนะครับ เริ่มจากจุดแรกก่อนดีกว่า เราไปเริ่มที่โลกแรกกันก่อนเลยแล้วกัน โลกของนารูโตะ นารูโตะนะครับ ของเขานี่จะอยู่หลัง เก้าหางนะครับ โดยที่จุดสังเกตของแบบนี้เนี่ย มันจะมีเหมือน สัญลักษณ์หินแตกๆนิดนึงนะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนรอยแตกรอยแยกอะไรสักอย่างหนึ่งบนหินนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปชนเลย ปั๊บเขาให้ แล้วมันก็จะนำพาเรามาสู่ Secret ว้าเป็นไง อันนี้คือตัวแรกนะ ตัวแรกไปเราไปดูตัวที่2กันดีกว่า ตัวที่2นะครับ ให้เราไปทางฝั่งของเกาะใหญ่ แต่เราไม่ต้องไปถึงเกาะใหญ่นะ ให้ป้ากลัวไปก่อน โดดไปปึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บนี่เป็นไง นี่ระหว่างนะครับ ก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งของออร่าเนี่ย มันจะมีข้างล่างอยู่เห็นปะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เอาอ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่นู้นอยู่นู้นไปอีกไปอีก นี่ตรงนี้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  นี่มันจะมีหินเนี่ยขวางบังไว้อยู่เนียนมันเนียน ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเจอละรอยแยกอีกหนึ่งจุด เนี่ยแล้วเราก็ตีไป เฮ้ยมีใครตีอยู่อ่ะ มีคนมาตีอยู่อ่ะ19ด้วย ไปเราไปดูจุดที่3กันดีกว่านะครับ จุดที่3นะครับของวันพีซ อันนี้คือมุ่งหน้าสู่ทางสายตรงเลยเดินไปเลย เดินไปแล้วเราจะเจอบ้านสีฟ้านะครับสีฟ้านะไม่ใช่สีเขียว ล่าสุดเคยโดนหลอกมาแล้วแม่งข้อมูลเท็จ เราให้ข้อมูลเท็จนี่ผิดกฎหมายแล้วรู้ป่ะ เนี่ยเราเดินมานะครับทางบ้านสีฟ้านะครับเดินไปทางด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีรูอยู่เนี่ยรูเห็นไหมเห็นรูป่ะแล้วก็จะมีรอยแยกนะครับเข้าไปเลย นี่แล้วเราก็เจอแล้วกับรุจิตัวที่3นะจ๊ะ ทีนี้เราก็ไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับตัวสุดท้ายจะเป็นอาคาสะ อาคาสะเขาจะอยู่ทางฝั่งทางขวานะครับตอนเราเกิดมาใช่ไหมให้เดินไปทางฝั่งซ้ายของตัวที่เขียนว่าอะไรเนี่ยอะไร training เนี่ย อะไร training สักอย่างอะไปเราไปทางซ้ายนะครับโดดไปเรื่อยเลย เนี่ยโดดไปเลยมันจะมีหลุมอยู่แต่ว่าทุกคนมันจะมีหลุมอยู่แล้วก็จะมีรอยแยกอยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นปะ ปั๊บแล้วก็โดดลงในหลุมไปเลย แค่นี้ทุกคน แค่นี้เลย4ตัวนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้จบแค่นี้แหละ ยังไงก็ไว้ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกดไลค์นะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ